สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาลวกแมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ ค่ะ นี่ก็คือแมงกะพรุนหัวกระสุนค่ะ จากนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ค่ะ ก็จะมีน้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำต้มสุก ผักชี พริกจินดา พริกขี้หนูสวน กระเทียม ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ เตรียมหั่นผักชีค่ะ เราจะนำลงไปปั่นนะคะ หรือใครไม่มีเครื่องปั่นก็นำไปโขลกได้ เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อน อันใหญ่เราก็หั่นสักครึ่งนะคะ กระเทียมละเอียดยาก ใส่เครื่องปั่น เราจะใส่ทุกอย่างลงในเครื่องปั่นเลยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาล น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน่าทานมากค่ะ นี่คือแมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ เขาแช่จืดมาแล้วนะ ล้างจืดมาแล้ว 1 กิโลนะคะ นี่คือ 1 กิโล ได้กี่หัว 1 หัวใหญ่ๆเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็มีเล็กมั่งใหญ่บ้างนะคะ ปะปนกันมา ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นให้เรานำไปล้างน้ำผ่านก๊อกนะคะ สักเล็กน้อย พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะลงลวกค่ะ ลวก15 วิหรือ 20 วินะคะ ถ้าลวกนานเขาจะเหนียวนะคะ เอาแค่อย่างมากก็แค่ 20 วินะคะ 20 วินาทีนะ เราก็เตรียม ชามใส่น้ำแข็งไว้นะคะ เราจะลงน็อกน้ำเย็นนะ เตรียมชามใส่น้ำแข็งไว้ค่ะ เราจะครบแล้วเราจะลงน็อกน้ำเย็นทันทีค่ะ คนพลิกไปพลิกมา ค่ะ แค่นี้ค่ะ นำขึ้น ลงแช่ในน้ำแข็งนะคะ น้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งไว้นะ ลงน็อกน้ำเย็นทันทีค่ะ เขาล้างจืดมาให้แล้วนะคะ เราไม่ต้องมาล้าง อีกแล้วนะ ค่ะ เราก็จะแช่ไว้จนกว่าเขาจะเย็นนะ แช่ไว้จนกว่าจะเย็นค่ะ หลังจากที่เย็นแล้วนะคะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ ใครจะนำไปหั่นหรือจะทานได้เลยนะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปหั่นค่ะ หั่นพอดีคำค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เรียบร้อยค่ะ แมงกะพรุนหัวกระสุนน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ จิ้มค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ฉ่ำๆ แมงกะพรุนหัวกระสุนแล้วก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ